สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา 17 นาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น สำหรับในช่วงเย็นวันนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นกันที่สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ จัดนิทรรศการ Homecoming พาใจกลับบ้าน นวัตกรรมการเรียนรู้ผ่านงานศิลปะ 5 โซน ทางเลือกช่วยคนรุ่นใหม่วัยทำงาน Move on จากภาวะหมดไฟ เครียด ซึมเศร้า มุ่งลดเสี่ยงปัญหาสุขภาพจิตในระยะยาว นางเบญจมาพรลิมปิเสถียร ผู้ช่วยผู้จัดการอาวุโส สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือสสส.และรักษาการผู้อำนวยการศูนย์เรียนรู้สุขภาวะ สสส.กล่าวว่า จากข้อมูลไทยเฮลท์วอชจับตาทิศทางสุขภาพคนไทย ปี 2566 พบว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ส่งผลให้วัยทำงานมีภาวะหมดไฟ สาเหตุส่วนหนึ่งนะคะมาจากการปรับสภาพแวดล้อมการทำงานใหม่แบบลูกผสมหรือไฮบริดทำให้เสียสมดุลชีวิตกับการทำงาน เนื่องจากขาดปฏิสัมพันธ์ทางสังคม เจอภาวะกดดันจากการทำงาน กลายเป็นความเครียดสะสมนำไปสู่ภาวะซึมเศร้า ที่สำคัญค่ะก็ยังพบข้อความที่กล่าวถึงความเครียดจากการทำงานในสื่อโซเชียลมีเดียระหว่างมีนาคมถึงกันยายน 2565 ถึง 18,088 ข้อความ ในจำนวนนี้ต้องการลาออกจากการทำงานถึง 54% สะท้อนถึงการขาดวิธีการจัดการชีวิตและการทำงานที่สมดุล ตอกย้ำแนวโน้มปัญหาสุขภาพจิตใจของวัยทำงานที่กำลังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องสสส.ตระหนักถึงปัญหาที่เกิดขึ้นได้เร่งรวบรวมองค์ความรู้ พัฒนาเป็นนวัตกรรมการเรียนรู้ในรูปแบบนิทรรศการ Homecoming พาใจกลับบ้าน เพื่อสร้างประสบการณ์และทักษะชีวิตให้กับคนรุ่นใหม่ โดยเฉพาะกลุ่มวัยทำงานค่ะ ได้ตระหนักถึงทางเลือกในการดูแลสุขภาวะด้านจิตใจ ผ่านงานศิลปะที่ออกแบบให้เชื่อมโยงกับความเป็นมนุษย์ 5 โซนด้วยกัน ดังนี้ 1. สำรวจอารมณ์ความรู้สึกของตนเอง 2. ปล่อยขยับร่างกายไปพร้อมๆกับจิตใจ 3. กอด สัมผัสแสง เสียง ของชิ้นงาน สร้างความมั่นคงในใจ 4. นอน เอนกาย มองแสงประกายน้ำเพื่อความผ่อนคลาย และ 5. ฟัง เสียงที่อยู่รอบตัว คลายความโดดเดี่ยว เป็นการสร้างการมีส่วนร่วมให้สำรวจจิตใจของตนเองไปด้วยกัน โดยผู้ที่สนใจค่ะสามารถเข้าชมนิทรรศการตลอดเดือนมิถุนายน 2566 ที่บริเวณชั้น 2 River City Bangkok กรุงเทพค่ะ